สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นป .สี่ ทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนวิชาทัศนศิลป์กันในเรื่องของรูปร่างและรูปทรงนะคะ รูปร่างในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในเรื่องของรูปร่างและรูปทรงนะคะ เขาบอกว่าสามารถจำแนกรูปร่างออกมาได้เป็นสองลักษณะก็คือ รูปร่างเลขาคณิตและรูปร่างอิสระนะคะ เรามาดูรูปร่างเลขาคณิตกันก่อนนะคะ เขาบอกว่ารูปร่างเลขาคณิตจะเป็นรูปร่างที่มีรูปแน่นอน และสามารถระบุชื่อเรียกได้ ซึ่งพบเห็นได้ในชีวิตประจำวัน เช่น รูปร่างสี่เหลี่ยม รูปร่างสามเหลี่ยม รูปร่างวงกลม เป็นต้นนะคะ ในตัวอย่างนะคะ รูปร่างสี่เหลี่ยมของกระดานดำ รูปร่างสามเหลี่ยมของผ้าเช็ดหน้า รูปร่างวงกลมของนาฬิกา และรูปร่างสี่เหลี่ยมของว่าว จะเห็นได้ว่ามีชื่อเรียกนะคะ ถ้าเป็นรูปร่างเลขาคณิต ต่อมาเรามาดูรูปร่างอิสระนะคะ รูปร่างอิสระจะเป็นรูปร่างที่มีรูปแบบไม่เฉพาะเจาะจง ไม่สามารถระบุชื่อเรียกได้ เหมือนกับรูปร่างเลขาคณิตนะคะ ได้แก่รูปร่างของใบไม้ รูปร่างของก้อนหินเป็นต้น ตัวอย่างภาพด้านล่างนะคะ ก็จะได้แก่รูปร่างของเสื้อ รูปร่างของหน้ากาก รูปร่างของกางเกง รูปร่างของใบไม้นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะคุณครูมีกิจกรรมให้เราทำ โจทย์ก็คือให้นักเรียนสังเกตภาพทางซ้ายมือ แล้วก็วาดรูปร่างของสิ่งนั้นลงในกรอบด้านขวามือนะคะ ซึ่งจะมีด้วยกันทั้งหมด ห้า รูปนะคะ ก็จะมีรูปลูกโป่ง ลูกบอลนะคะ แล้วก็รูปก้อนอิฐ รูปผีเสื้อ แล้วก็รูปสตรอเบอรี่นะคะ ให้เราดูแล้วเราก็วาดรูปร่างของสิ่งของที่คุณครูกำหนดให้นะคะ ตัวอย่างนะคะ ให้นักเรียนทำใส่ลงในกระดาษ เอ สี่ ตีขอบ สอง เซนติเมตรนะคะ ตีขอบ สอง เซนติเมตร หลังจากนั้นพอตีขอบ สอง เซนติเมตรเสร็จแล้ว ให้นักเรียนตีเส้นนะคะ เป็นช่องด้วยกันทั้งหมด ห้า ช่องนะคะ ซึ่งแต่ละช่องก็จะมีความกว้าง ห้า เซนติเมตรนะคะ เมื่อนักเรียนวาดเสร็จแล้วนะคะ ตีกรอบของช่องเสร็จเรียบร้อยแล้ว นักเรียนก็วาดรูปร่างจากภาพที่ครูกำหนดให้เมื่อสักครู่นะคะ ซึ่งมี ห้า ภาพ ซึ่งรูปแรกจะเป็นของรูปลูกโป่งใช่ไหมคะ นักเรียนก็วาดรูปร่างของลูกโป่งว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ ทำใส่มาในกระดาษ เอ สี่ นะคะ ตามที่คุณครูกำหนดไว้ให้เลย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ